กลางบ่อขึ้นแล้ว โดนแล้วครับ โอ้ยกัดใหญ่เลย มาแล้วกัดแล้ว <laughs> โอ้โหอย่างจ้าบเลยครับ โอ้ยเต็มคอ โลกลัว หลุดคอ
กับสวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เราได้มีโอกาสมาบ่อตกปลากระพงบุฟเฟ่กันนะครับ เป็น บ่อ BN รังสิต นี่ก็เป็นบรรยากาศเช้าๆ อันนี้ก็ ใกล้จะได้เวลาเริ่มตกกันแล้วนะครับผม
นี่
ก็เป็นช่วง เช้าน้ำเช้า ปลาซิง 200 โลค่าคัน
หือ
599 บาท นี่ก็เป็นคลิปแรกของช่องผมนะครับ ก็ถือโอกาส เว้าไทยเลยนะครับผม <laughs> ผลงานนั้นจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ครับผม ก็ไปติดตามชมกันเรื่อยๆ ว่าจะหมานแค่ไหน หัวน้ำเช้า ผมใช้เป็น 10 กรัมกับ 7 กรัมนะครับผม
จะเริ่มแล้วนะครับ ปลาเช้า ติ้ง ติ้ง กลางบ่อขึ้นแล้ว โดนแล้วครับ โอ้ ปลาใหญ่หายเลย หือ 10ยังวะ ค่อยๆเคาะมา ค่อยๆเคาะมา โอ้อยู่หนาคุณ บ่กัดนะต้องขยับแล้วละมั้ง อุ้ยเหี้ยตึก โอ้ ตึกว่ะ โอ้หลุดอะไรเลยวะ โอ้กัดไก่อยู่ โอ้ย <laughs> เมื่อกี้กัดอยู่เด้ เออ นั่นแหละ ดี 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 ดี
ไอ้เหี้ยเยอะ
มันแตกนะ
มันกอดนี่
ฮะ
กอดที่นี่ โอ้ย กัดมันกินบ่ติด
อืม
ตาย มึงตีสิบขอบเลย
กูย้านถืกเขา โอ้ย กัดไกลๆ เลยวะ แต้มสองแล้วครับผม มีสีอื่นบ้าง กัดไกลๆ เลย สวิงบ่แน่น
ไป ตีออก โอ้ย บ่แน่น
สายฟู
ก็ปลายางน้ำเช้ามาเรื่อยๆ ก็มีอาการเหมือนปลากัดไม่โดนครับผม มีอาการกัดแต๊บๆ เหมือนจะโดนแต่ก็ไม่โดน สุดท้ายแล้วก็น้ำเช้าผมได้มา2ตัวครับผม เป็นสีเขียวเนาะ ก็กอมาได้2ตัว ก็ถือว่าอุ่นใจไว้ก่อนครับผม ได้เก็บมา2แต้ม ทีนี้ผมก็จะเปลี่ยนเป็นชุดเก็บแล้ว ก็จะเริ่มจากปลายาง5กรัมลงไป เป็นพวกกาแลนกระดี่ กอเก็บเรื่อยๆครับผม
อีกสักใหม่เนาะ
เดี๋ยวเราไปเก็บ
ถ้าบ่
กันครับผม น้ำเช้าสรุปแล้วได้มา2แต้ม ผมก็จะเริ่มจาก ปลายาง5กรัมก่อนนะครับผม บางทีก็อาจจะเอาเป็นปลายาง3กรัมค่อยๆกอมาเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยเปลี่ยนเป็นปลั๊กแล้วก็เปลี่ยนเป็นพวกกระดี่กาแลนอะไร ไว้ยกยกเคาะเคาะไปเรื่อยๆครับ แล้วก็สังเกตดูน้าๆทั่วบ่อด้วยว่า เขาใช้เหยื่อ และเขา คนไหนโดนใช้เหยื่ออะไรเราก็สลับปรับเปลี่ยนไปกับเขาได้เรื่อยๆครับผม การตกกระพงก็ ไม่มีอะไรตายตัวนะครับผม ก็ต้องสังเกตเอา กับน้าๆที่เขาได้ แล้วก็พลิกแพลงสถานการณ์ ก๊อปใช้กันซึ่งหน้านี่แหละครับผม เราก็ไปเก็บ กันต่อครับผม <laughs> เรื่อยๆ ผลงานจะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันเลยครับผม
แต่สองเทื่อ วืดเลยเมื่อกี้ อืม มันอยู่ไกลๆเนาะ
นี่เห็นไหมมันกัด
สวิงนะ
อืม
อุ้ยหลุด
ทีหลังไม่ต้องเอามาเลยสวิง
อาคาอีกนะ
อาจจะแก่ ใส่อยู่ไม่อย่างสามทางแบบนี้
มีสามทางอะ ฝ่าวหมุนปวดแล้วมั้ง
นี่ไงสีเขียว
โจ
เราก็ ก่อมาซะนานนะครับ สุดท้ายก็ได้ตักปลาให้เขา <laughs> จังหวะนี้พี่ชายผมโดนครับผม ก็ได้ตักปลาให้เขาเงียบเหงากันไปเลยทีเดียวเชียว
อัดมา เกาะเปล่าวะ อุ้ย สึกถึงจะใส่
เอ้า
ว่า เป็นบ่ปลดหัวจิกออกมันก็สิตายตอนนั้นแล้ว
ก็มัวแต่หาปลาครับ พี่ชายก็เอาปลาใส่กระชังไม่ได้เอาหัวจิกออก ปลาก็ตุยไปเลยครับผม สุดท้ายก็ขอเจ้าของบ่อเขาฝากแช่ไว้ เดี๋ยวเรา ก็เก็บเรื่อยๆครับผม ช่วงนี้ก็ น่าจะเป็นกระดี่แล้วแหละ ปลายางก็ไม่ค่อยกัด แต่ว่า ดูจาก น้าอยู่ข้างๆกันก็เห็นกัดดีครับผม
เหงียงทะลุปากนะ
ปลายาง <laughs> แต่ผมกอแล้วไม่กัด กัดทีเดียวครับผม หายเลย ไม่เจออีกเลยครับ ช่วงเช้านี้ผมได้มา2ตัวครับผม พี่ชายผมก็ได้มา2ตัวเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปรับชมรับดูด้วยกันว่า จะมีผลงานให้นานาได้ดูไหม
มาแล้วกัดแล้ว <laughs> โอ้โหอย่างจัดเลยครับนะ
นี่นี่
มันเป็น
ใหญ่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 อยู่ขาวจั๊วะเลยตัวสวยพอ บ่มีแผล ปลาเก๋าวะนี่ เจอสมันเลยครับ อุ้ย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 โดดโดดโดด โอ้ว่าแต่กูหวานมึงก็เจี๊ยบเหมือนกันนี่นี่นี่เอา สวิงอยู่พี่ โอ้ยเต็มคอ โอ้ย โลกลัว
สอง คือเนี่ย คือบอกเสียงโลหะนี่
ใส่ใส่โซปาเนี่ย นี่ ก็ยกกระดี่มาเรื่อยๆครับผม ก็ได้มา1ตัวครับ อากาศมันร้อนก็ทำให้กล้องผมมันตัดไปนะครับ ก็เลย ไม่ได้ถ่ายให้ได้ดูกัน เราก็มาพักกินข้าวเที่ยงกันนะครับผม ก็ได้เป็นกะเพรา หมูกรอบพิเศษนะครับผม เราก็ตามเก็บมาเรื่อยๆนะครับผม ก็มายกกระดีอีกเช่นเคยครับ <laughs> ชุดที่ผมใช้ยกกระดีนี้เป็นรอกเบอร์1,000นะครับผม ก็เป็นคัน UL 2.5 แต่ว่าโคนนี่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ <laughs> ลืมไปแล้ว เดี๋ยวเราลองเก็บไปเรื่อยๆครับผม ก็กอยกๆไปเรื่อยๆครับ แต่เสียดายครับตรงที่ว่า กล้องผมเนี่ยมันตัดแล้วก็ <laughs> ไม่ได้ถ่าย ก็พลาดช็อตที่ปลากัดไปนะครับผม แต่ว่าผมยกกระดี่มาเรื่อยๆเนี่ย ผมก็ได้มาอีก หนึ่งตัวครับผม เดี๋ยวเราไปดูปลาตัวที่ มันกัดมันโดนครับผม เนี่ยได้มาหนึ่งตัวครับผม
มาอีกตัวแล้ว มาอีกหนึ่งตัวเป็นปลาเก็ด
ได้จากกระดี่มิดคอเลย
กระดี่มิดคอ ตัวสวยด้วย นั่นแหละโดนอีกช็อต ไปละไปละไปละ เจ้านี่กัดดีปะ
เดี๋ยวเลย
<laughs> อย่าหาว่าเถาะ กระโดดปุ๊บปุ๊บ
เลย
มันเกาะบ่ มันน่ะเกาะออกมา
บ่กระโดด
<laughs> หือ โอ้จั่งซั้นแหละหลุดนั่น ให้มันลอยก่อนก็ได้ จะได้คือบ่เห็นโตนะ ที่สันมาแล้วขาวๆนะ <coughs> เราไปทำเป็น
หาก่อน
ให้
บ่ ใส่ฟองอยู่
คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ เพียงเท่านี้นะครับผม ผมก็หลุดก็ขาดไปเยอะอยู่ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับผม คลิปหน้าก็เจอกันใหม่ครับ เดี๋ยวผมจะฝาก ผลงานไว้อีกหนึ่งผลงานครับผม เป็นกาแลนสีดำนะครับผม ก็ตามเก็บมาได้ ปลากัดดีช่วงจะกลับครับผม เดี๋ยวเราไปดู ผลงานโดยรวมกันครับ ผมได้ 5 ตัวนะครับผม ส่วนพี่ชายผมก็จัดไป 10 ตัวเลยทีเดียว นะครับผม ขออนุญาตถ่ายรูปแอคหล่อสักหน่อย